ไผ่ ดาวดิน เปิดใจหลังดีเบตเดือด เสียใจ อุ๊ ไม่รับฟัง แทรกตลอด ทำสมาธิเสีย ชี้ต้องมีมารยาท ไผ่ ดาวดินเปิดใจหลังจากที่ออกรายการดีเบตกับอุ๊ หฤทัย อดีตนักร้องและแกนนำกลุ่มไทยภักดี ว่ารู้สึกว่าเราพยายามมาเวทีนี้ เป็นพื้นที่ของความหลากหลาย อยู่บนกติกาของการตกลงพูดคุยกัน แต่สิ่งที่ผมเสียใจคือเขาไม่ฟังอะไรผมเลย ไม่ต้องเชื่อก็ได้ แค่ฟังเฉยๆ เขาเถียงตลอดเลย พูดแทรกตลอด สมาธิผมก็เลยเสีย ผมอยากพูดหลายเรื่อง ทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญ เรื่องประเด็นหลักในสามข้อเสนอ อยากสื่อสารตรงนี้ออกไป แต่พอพูดแล้วลากยาวลงทะเลไปเลย แต่จะเอาประสบการณ์ไปพัฒนาตัวเอง ว่าอย่าไปสนใจ ให้อยู่ในประเด็นของเรา อยากบอกว่าอยู่ในสภาวะนั้นมันหนักจริงๆ ผมก็ตกใจว่าเขาตะโกนทำไม จะเสียงดังทำไม เราอยู่กันแค่สามคน ผมงงจริงๆ เขาไม่เปิดให้ผมพูดเลย เขาแทรกตลอดเวลา เราพยายามฟังเขา บางอย่างเราไม่ชอบ แต่ก็พยายามฟังเขาว่าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆ อยากทำความเข้าใจกับมนุษย์ที่มีความคิดไม่เหมือนกัน พอพูดพูดอยู่ เขาก็ลากไปไหนไม่รู้ ทั้งที่เราอยากจะพูดเรื่องความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลนี้ ที่เป็นรัฐบาลที่ตรวจสอบไม่ได้ ผมคิดว่าอย่างน้อยๆ เราต้องเคารพกันบ้าง เคารพความเป็นมนุษย์กันบ้าง มีมารยาทหน่อยในการพูด แม้ผมไม่เห็นด้วยกับเขาตลอด แต่ก็ยังรับฟังให้จบ เมื่อพูดโต้แย้ง ซึ่งเรื่องนี้สำคัญนะ มันเป็นพื้นฐานเลยนะ พิธีกรถามว่าถ้ามีครั้งหน้าจะเรียกร้องให้คุณอุ๊มีมารยาทให้มากกว่านี้ใช่ไหม ไผ่ก็ได้บอกว่าเรื่องนี้มันสอนกันไม่ได้ และผมก็ไม่อยากจะสอนใคร เราควรให้เกียรติกันมากกว่า ประเด็นปัญหาที่ผ่านมา คือเราไม่ฟังกันเลย พอไม่ฟังอะไรพวกเราเลย เราจะรู้ได้ยังไง คุณก็ไม่เข้าใจและตัดสินพวกเราโดยที่ยังไม่รู้ ถึงสิ่งที่พวกเราคิดและเราอยากทำ เราไม่ได้อยากแพ้ชนะว่าใครถูกใครผิด แค่อยากให้เข้าใจว่ามีมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งที่คิดแบบนี้ คิดแบบพี่อุ ไผ่ยังได้ระบุต่ออีกว่าช่วงจบรายการที่จับมือกับคุณอุ เขาก็พูดว่าไม่อยากให้เป็นทาสใคร ผมก็บอกว่าไม่อยากเป็นทาสใครเหมือนกันครับพี่ แต่ก็ไม่อยากเถียงอะไร เพราะเขาคิดอย่างนั้น ผมก็อยากตั้งคำถามคำถามเดียว คือพี่ไม่ฟังผมเลย ไผ่ ดาวดินกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ